ปี 2014 นะผม Mitsubishi Pajero นะครับผมคันนี้นะครับตรวจ 5 ดาวนะครับผมคันนี้นะครับ 489,000 บาทนะครับได้รถปี 2014 นะครับภายใน Minor Change คันนี้นะผ่อนเพียงนะครับ 8,600 บาทนะครับออกรถบาทเดียวนะครับประวัติใสสลิปออกรถบาทเดียวนะครับผม สวัสดีครับผมพบกันนะครับผมมอเตอร์ Jewautocar ครับวันนี้เราอยู่กับปี 2014 นะผม Mitsubishi Pajero นะครับผมคันนี้นะครับตรวจ 5 ดาวนะครับผมสภาพสีทั้งคันผมให้ 95% นะครับอันนี้สภาพณวันซื้อนะครับเพื่อนๆถ่ายไว้ให้ดูเรียบร้อยนะครับคันนี้สภาพณวันซื้อนะครับคันนี้นะครับ 489,000 บาทนะครับได้รถปี 2014 นะครับภายใน Minor Change คันนี้นะผ่อนเพียงนะครับ 8,600 บาทนะครับเครดิตดีครับประวัติใสผ่อน 9,400 นะครับผม 84 งวดนะครับในใบกูเนี่ยตรวจให้แล้วนะครับ 5 ดาวทุกจุดนะครับ5ดาวทุกจุดนะครับรถเคยมีเคลมสีริ้วรอยมาเท่านั้นนะครับไม่มีร่องรอยการเคาะนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าเดิมจริงอย่างที่กูเขาตรวจไหมนะครับ มานะครับเรามาดูที่กระจังหน้านะครับรุ่นเก่าเนี่ยกระจังจะเป็นตารางนะครับแบบรังผึ้งนะครับ minor change และกระจัง 2 ขีดนะครับผมปัดน้ำฝนไฟหน้ายังมีเหมือนเดิมนะครับตัวท็อป GT นะครับต้องมี multifunction นะครับต้องมีปัดน้ำฝนไฟหน้าต้องเบาะไฟฟ้า 2 ข้างนะท่องไว้เลยนะเพื่อนๆต้องมีปัดน้ำฝนไฟหน้านะครับต้องมี multifunction นะครับแล้วก็มีเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับจะเป็น GT ถ้าตัว GLS จะมีไฟฟ้าข้างเดียวนะครับผมส่วนออปชั่นอื่นเป็นรุ่นของ minor คันนี้ Air Around นะครับก็คือ แอร์รอบคันแล้วนะครับ minor 178 แรงม้าแล้วขับดีขับสนุกนะครับใครขับ Fortuner มาเจอขับตัวนี้นะ Fortuner แพ้นะครับสู้ไม่ได้ต้องยอมรับเลยนะแต่ว่าเรื่องความฮิตนะครับก็ยังเป็นของ Fortuner อยู่นะครับแต่โฉมนี้ขับดีกว่า Fortuner ผมรับประกันให้นะครับว่าขับดีกว่า Fortuner จริงๆนะครับผมโคมไฟนะครับใสกิ๊กอยู่นะครับยังดูสวยอยู่นะครับสปอตไลท์มีมาให้นะครับสีสภาพสีนะครับ 95% เดี๋ยวผมเปิดฝาโปรงหน้าให้ชมกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามายืนยันกันนะว่ากูเขาตรวจว่า 5 ดาวไม่เคยชนนะครับไม่เคยโดนทำสีนะครับไม่เคยเคาะนะเดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงนะครับนี่นะครับน็อตฝากระโปรงนะครับไม่เคยขันนะครับไม่เคยขันนะครับ แก้มนะครับไม่เคยขันเดิมทุกจุดนะครับโอ้ยเขาตรวจเก่งนะเนี่ยมอกนี่ดูยังใหม่อยู่เลยนะครับมอกนะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับ Mitsubishi มอกอยู่ตรงนี้นะครับคานหน้านะครับเดิมทุกจุดนะครับคานหน้าเดิมทุกจุดฝากระโปรงเดิมแก้มด้านซ้ายนะครับน็อตไม่ขยับนะครับแก้มด้านซ้ายน็อตไม่ขยับสวยเดิมนะครับ ห้องเครื่องนะครับไม่เยิ้มไม่ซึมนะครับสวยเดิมนะครับรับประกันให้นะครับ1ปี 10,000 กิโล183รายการเหมือนเดิมนะครับผมมีช่วยเหลือ24ชั่วโมงให้นะครับสำหรับแบตหมดอะไรพวกนี้ครับกลางคืนนะครับมีช่วยเหลือ24ชั่วโมงให้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับปลอดภัยไว้ใจได้นะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคันนี้ยางนะครับเอายางใหม่ไปเอายางปี 22 23 ไปขอดูสภาพก่อนนะครับเดี๋ยวจัดไปให้นะครับยางใหม่เอาไปเลยนะครับไฟเลี้ยวหูกระจกนะครับสวยเดิมคันนี้นะครับไม่แตกนะมือจับโครเมียมมีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับริ้วรอยเนี่ย ริ้วรอยเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ฝุ่นอีกเยอะนะครับช่วงนี้ถนนหน้าบ้านทำฝุ่นเยอะมากเลยนะครับน็อตแก้มให้ดูก่อนนะครับน็อตแก้มเดิมไม่ขยับนะครับน็อตแก้มเดิมนะครับไม่ขยับนะครับอาร์คหลังคาสวยนะครับ ภายในคันนี้นะเพื่อนๆโคตรสวยเป็นภายในดำนะครับไม่ใช่ภายในครีมนะครับโฉม minor ต้องภายในดำนะครับสวยกริบคอนโซลนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากแผงประตูก่อนนะครับ Kevlar เนี่ยครับคาร์บอนนะครับตัดกับครีมนะครับแล้วก็ตัดกับดำนะครับสวยงามมากนะครับมือเท้ากระจกนะครับสีเต็มนะครับไม่ลอกนะครับสวยกริบเลยนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับอย่างที่แจ้งไว้นะครับใช้งานได้นะครับใช้งานได้นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับใช้งานได้นะครับ มานะครับประตูนะครับหลังขวามีตำหนิเล็กน้อยนะตรงนี้นะครับมีตำหนิเล็กน้อยนะครับที่เหลือสวยเดิมหมดนะครับอาร์คนะครับสวยเดิมนะครับตามที่แจ้งนะครับอาร์คสวยเดิมนะครับกูเขาตรวจแล้วนะครับอันนี้เรามา recheck นิดหน่อยนะครับ rack หลังคามีนะครับ rack หลังคามีมาให้นะครับ GT นะครับบันไดสวยเดิมนะครับมีรอยเท้าผมเนี่ยแหละครับไม่รอยเท้าใครเหยียบนะครับบันไดสวยเดิมไม่มีสนิมเลยนะครับแคตตี้ให้ดูแคตตี้สวยเดิมนะครับแคตตี้ดำเมี่ยมสวยเดิมเลยนะครับซุ้มลงซุ้มล้อดูดีหมดนะครับไม่มีผุนะครับด้านหลังโฉมนี้ต้องมีกล้องถอยเดี๋ยวหาก่อนกล้องถอยอยู่อันนี้กล้องถอยอยู่นี่นะครับโฉมนี้ต้องมีกล้องถอยนะครับกล้องถอยอยู่นี่นะครับใช้งานได้ปกตินะครับกล้องถอยอยู่นี่นะครับที่เหลือก็สภาพสีดูดีนะครับด้านหลังสวยโลโก้ไม่ลอกนะครับ โช้คหลังใช้ได้นะครับน็อตฝาหลังสองข้างนะครับสวยนะครับน็อตฝาหลังสวยนะครับน็อตฝาหลังสวยนะครับ โช้คดูดีนะครับทุกอย่างสวยนะครับเบาะพับได้นะครับเบาะหลังนะครับพับได้นะเดี๋ยวพับให้ชมนะครับว่าพับเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงอันนี้ครับอันนี้คือมันปรับสามารถปรับได้นะครับคนนั่งหลังนะครับนั่งไม่สบายอยากเอนปรับได้นะครับแล้วก็เราก็สามารถดีดตัวนั้นออกมาได้นะครับนะเดี๋ยวลองปรับให้ดูนะครับนั่งไม่สบายนะครับปรับได้องศานะครับด้านหลังนะครับองศาปรับได้แต่ถ้าเราจะปรับเบาะเต็มนะครับเราจะต้องปลดนะครับปลดตรงนี้ออกมานะครับแล้วเดี๋ยวผมทำให้ชมเดี๋ยวให้ไปดูเบาะก่อนว่าสภาพเบาะเป็นยังไงนะครับอันนี้กล่องเก็บของนะครับคันนี้มีมาให้นะครับ กล่องเก็บของคันนี้มีมาให้สวยนะครับสวยเดิมนะครับ mark โรงงานก็ยังอยู่นะครับ mark ฝาท้ายโรงงานก็ยังอยู่ มาเดี๋ยวมาดูด้านนี้กันก่อนนะครับ ด้านขวานะครับเช่นเดิมดึงให้ดู ด้านขวาสวยนะครับอาร์คสวยเดิมนะครับ เบาะเต็มที่ยังไม่อยากพับให้ดูขอให้ดูโชว์เบาะก่อนนะว่าเบาะสวยเต็มนะปรับได้เหมือนกันเลยฝั่งนี้นะปรับได้เหมือนกันเลยเอนมากเอนน้อยอยากนั่งหลังตรงนั่งหลังงอนะครับได้หมดเลยนะครับปรับได้ ตามความพอใจเลยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากระจกนะครับออโต้นะครับฝั่งคนขับนะครับข้างเดียวนะครับออโต้นะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับของมิตซูนะครับออโต้คนขับข้างเดียวแผงประตู Kevlar สวยเหมือนเดิมกระจกมองข้างนะครับไฟฟ้านะครับปรับพับไฟฟ้านะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ชมนะครับ สตาร์ทครับติดนะครับ multifunction นะครับ cruise control นะครับสวยนะครับใช้งานได้นะครับรอยไม่มีนะครับพวงมาลัยสวยนะเบาะมีตำหนินิดเดียวนะครับ ย่นๆนะครับ ตรงนี้นิดเดียวนะครับตามการใช้งานนะครับคันนี้ไม่160,000กว่านะครับแล้วก็เป็นหนังรูด้วยนะครับหนังรูก็จะระบายความร้อนได้ดีนะครับเบาะหนังรูนะครับก็จะระบายความร้อนได้ดีนะครับวิทยุนะครับเป็นวิทยุตัวใหม่เดี๋ยวขอดับเสียงหน่อยพอดีว่าอยู่นอกรถนะครับเสียงอาจจะดังนะครับวิทยุนะครับเป็นวิทยุตัวใหม่แล้วนะครับมี navigator ให้นะครับเดี๋ยวเราเปิดใช้ให้ดูเดี๋ยวขอไปพับเบาะหลังก่อนนะครับว่าเบาะหลังสภาพเป็นยังไงแผ่นเพจด้านข้างยังอยู่นะครับตัวนี้แผ่นเพจยังดูดีสวยติดหนึบอยู่เลยนะไม่ลอกนะครับยังอยู่สวยกริบนะครับพับเบาะเสร็จนะ feeling จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นสภาพนะครับพอเราพับเบาะแล้วนะครับ สภาพก็จะเรียบๆแบบนี้นะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยคุณพ่อผมชอบตัดเบาะนะครับ สั่งตัดนะประมาณ1,000 2,000นะประมาณ2,000นะครับ นอนได้ประมาณ 2-3 คนนะ ผมเคยนอนเล่นอยู่สมัยเด็กๆนะ ภายในด้านหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับผมตัวนี้มีทีวีหลังด้วยนะครับ มีทีวีหลังนะครับ ใช้ CD นะครับ ออกจอหลังได้นะครับ แล้วก็มีแอร์นะครับแอร์ราวไม่ต้องกลัวร้อนมีแอร์บนมีแอร์หลัง 2 ตอนนะครับเขาเรียกว่าแอร์ราวแล้วนะครับ ภาษาสั้นๆพ่อค้าก็จะเรียกกันว่าแอร์ราวแล้วนะครับ ก็คือจะมีแอร์2ตอนนะครับ เย็นถึงคนหลังนะครับ แคมปิ้งสบายนะครับสำหรับสายแคมปิ้งที่ไม่อยากใช้รถบ้านนะครับ ก็ใช้พวกนี้ได้ เดี๋ยวเราไปลองอยู่บนรถ เดี๋ยวผมลองใช้ option ให้ดูว่า option บนรถเนี่ยของตัว Minor Change เนี่ยมีอะไรมาให้เราบ้างจากโรงงานนะครับผม เราสตาร์ทรถแล้วครับ พออยู่ในรถเนี่ยเสียงก็จะเงียบลงหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวขอปิดไฟเลี้ยวแป๊บ ปิดไฟเลี้ยวแล้ว จอนะครับ อย่างนี้แจ้งไปจอ Mitsubishi Motor แท้นะครับ เขียนเลยนะครับ Mitsubishi Multi Entertainment System นะครับ อันนี้ผมใส่ CD ไว้นะ เพลงก็ติดเลยนะครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลเป็นแอร์ออโต้นะครับ ไฟเป็นไฟ ออโต้ให้แล้วนะครับ แล้วตัวท็อปนะครับ แจ้งด้วยตัวท็อปมี Paddle Shift ด้วยนะครับ เกียร์ Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์มือนะครับ เกียร์มีเปลี่ยนเกียร์มือด้วย แล้วก็มี Tiptronic ให้เปลี่ยนตรงหัวเกียร์ด้วย แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ มี option ให้เล่นกันนะครับ คันนี้นะครับมี Navigator เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูกด Map มี Navigator นะครับ ตัวท็อปมีเนให้นะครับ ต่อบลูทูธต่อโทรศัพท์ได้หมดนะครับ สามารถใช้ option นะครับ ต่อโทรศัพท์ได้ถ้าจับคู่นะ สามารถจับคู่โทรศัพท์มือถือต่อฟังเพลงได้นะครับ ปกตินะครับ แต่ว่าโทรศัพท์ยังลิงก์ออกจอหลังไม่ได้ ถ้าจะดูหนังนะครับ ก็คือใช้เป็น CD นะครับ หรือว่าใช้เป็น USB เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เปิด panel ออกมานะครับ อันนี้รูนี้นะครับใส่ SD card ได้นะครับ สามารถใส่ SD card ได้นะครับ เพื่อที่จะดูหนังนะครับ มี CD ให้ใส่นะครับ เครื่องเสียงเป็น Dolby นะครับ Dolby Digital นะครับ ก็คือเป็นระบบเสียงนะครับที่ดีกว่ารถทั่วไปนิดนึงนะครับ ปิด panel เรียบร้อยนะครับ ออปชันมีประมาณนี้เลยนะครับ ได้ภายในดำนะครับ เหมือน Camry Extimo ดูแลรักษาง่ายนะครับ เบาะคอนโซล สวยกริบเรียวคูมีนะครับ ใช้งานได้นะครับ ก็คือเปิดแอร์หลังนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดแอร์หลังให้แล้วนะครับ ก็จะมีเสียงแอร์อาจจะได้ยินเบาๆ นิดนึงนะครับ หลังคานะครับ สวยเดิมสะอาดนะครับ ไฟนะครับใช้ได้นะ ไฟใช้ได้หมดนะครับ แว่นตาเป็น soft close นะครับ ก็คือค่อยๆเปิดค่อยๆปิดนะครับ บังแดดนะครับ ใช้งานได้นะครับไม่เหลืองไม่ลอกนะครับบังแดดสวยนะครับใช้งานได้ไม่เหลืองไม่ลอกนะครับที่เหลือไม่มีอะไรนะครับคันนี้อย่างที่แจ้งนะครับเครดิตดีนะครับออกรถบาทเดียวนะครับประวัติใสสลิปออกรถบาทเดียวนะครับผมเจ้าของกิจการมีเอกสารออกรถบาทเดียวนะครับผมนอกเหนือจากนั้นนะครับแบ็คลิสต์หรืออาชีพรับเงินสดนะครับปรึกษาฟรีนะครับเรามีทางออกให้นะครับผมคันนี้นะครับรับกัน1ปี 10,000 กิโลนะครับช่วยเหลือ24 ชั่วโมงนะครับกรองเครื่องน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ก่อนออกน้ำมันเกียร์เปลี่ยนให้ก่อนออกนะครับผมดูแลทำความสะอาดให้นะครับก่อนออกนะครับผมภาษีพรบนะครับเหลือไม่ถึง90 วันเราต่อให้นะครับฟรีไม่มีค่าดำเนินการนะครับสนใจนะครับติดต่อกันเข้ามาได้ครับเดี๋ยวขึ้นช่องทางไว้ให้นะผมก่อนไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับทีมงาน Jewautocar นะครับหรือว่าเพื่อนๆที่สนใจคอนเทนต์กับรถยนต์นะครับผมสามารถติดตามพวกเราไว้ได้นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคอนเทนต์หรือคลิปถัดไปไว้เจอกันใหม่นะครับใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ